โอ้โหแสดงว่ามันต้องตัวใหญ่มากนะสามารถทำสลิงขาดได้โอ้นี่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  ติดฮะ ลักษณะของมันเหมือนปลาสะแงะทุกอย่างครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ปลาสะแงะแค่นั้นเองนะครับ ดูครับเนื้อช่ำๆ สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับวันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ป่าชายหาดนะครับซึ่งมันก็จะมีแหล่งน้ำกร่อยแบบนี้นะครับอ่าที่มันขังขังไว้แบบนี้มันจะมีปลาไหลตัวหนึ่งนะครับลักษณะมันเนี่ยคล้ายกับปลาปีศาจปลาสะแงะของผมมากๆเลยนะครับแต่มันจะเป็นตัวสีดำแล้วก็ยาวแข็งแรงมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะลองมาตกดูนะโดยที่ผมก็เตรียมเหยื่อปลาหมึกมาด้วยแล้วก็มีดพระอันหนึ่งไว้สำหรับสับเหยื่อแล้วก็ดักนะครับ ตาเบ็ดที่ผมใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมใช้แบบเดียวกับ ตกปลาสะแงะเลยนะครับซึ่งก็เป็นตาเบ็ดขนาดใหญ่แล้วก็มีสายสลิงอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าปลาพวกนี้เนี่ยมันตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยเหมือนกับปลาสะแงะเลยนะครับวันนี้ผมจะลองไปล่าดูนะดูซิว่าผมเนี่ยจะสามารถล่าได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปักเบ็ดทิ้งไว้แล้วก็รอดูว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับไปไปลุยกัน นี่นะผมก็ เดินมา ในป่านะครับมันก็จะมีแอ่งน้ำเป็นแอ่งๆนะซึ่งเราก็จะต้องเลือกแอ่งน้ำที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ ดักดูดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า นี่ครับข้างในนี้มันก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นแอ่งๆแบบนี้นะครับอ่าเราก็ต้องลองดักดูนะ นี่ฮะสระนี้น่าสนใจนะ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ นี่ หญ้าแถวนี้ยังสดๆอยู่เขียว โอเค ผมว่าใต้ซอกหินนี้อาจจะ น่าลุ้นนะมา เดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้สักตาหนึ่งนะครับ เอาเบ็ดออกมาก่อน แล้วก็หั่นเหยื่อนะครับ นี่ เหยื่อก็เป็นเหยื่อหมึกนะครับ ใช้เป็นหมึก แล้วก็ นี่เสียบไปเลย ชืบ ชืบ นี่ฮะ แบบนี้นะ กลิ่นหมึกเนี่ยมันแรงมาก หวังว่ามันจะ ช่วยให้ผมได้ปลามานะนี่ วางลงไปเลย มัดไว้กับอะไรดี มัดไว้กับขอนไม้นี่เลยแล้วกัน นี่นะครับ ดักตรงนั้นแล้วก็มัดไว้ตรงนี้เลย โอเค หั่นไว้ก่อน หลายๆอันนะฮะ ใต้หินตรงนี้ก็น่าสนใจนะผมจะดักไว้ใต้หินตรงนี้อีกตาหนึ่งด้วย เผื่อว่า มันจะอยู่ใต้หินตรงนี้ นี่ ไปครับ เราไปหา ดักจุดอื่นกันต่อ โอเค ลองโยนไว้กลางสระบ้างนะครับเผื่อว่ามันจะมี ตัวที่มันอยู่กลางสระ ที่นี่มีสัตว์ประหลาดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ คล้ายกับปลาสะแงะมาก เจ้าปลาตัวนี้นะครับชาวบ้านเขาเรียกว่าปลาตูหนานะซึ่งจริงๆแล้วมันคือสัตว์กลุ่มเดียวกับปลาสะแงะเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับก็ ดักไว้หกตานะ เดี๋ยว รอสัก สองสาม ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับดูซิว่ามันจะกินหรือเปล่าระหว่างนี้เดี๋ยว ขออนุญาตไปนั่งพักก่อนนะครับ เอาละตอนนี้นะครับผมก็นั่งพักจนพระอาทิตย์เนี่ยมันตกดินแล้วนะ พื้นที่แถวนี้เนี่ยมันล่มหมดแล้วผมคิดว่ามีโอกาสที่ปลามันจะกินเหยื่อของเราแล้วนะเดี๋ยวเราไปเช็คดูว่ามันกินหรือเปล่านะครับ มา ไม่มีลุ้นเลยนะมันเบามาก อุ้ย แต่เหยื่อหมด ผมใส่เหยื่อไปเยอะมากเลยนะเป็นหมึกด้วยถ้าไม่ใช่ปลาหรืออะไรเนี่ยมันไม่น่าหลุดง่ายๆนะครับ อ่าอาจจะเป็นปูก็ได้ ตาแรกไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตาต่อไป อุ้ย โอ้ตาเบ็ดมันแปลกๆ มันเหมือนมันบิดหมดเลยนะแถวนี้ เดี๋ยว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  โอ้โห ดูฮะ สลิงขาด สลิงขาด สลิงขาดเลยนะ โอ้โหแสดงว่ามันต้องตัวใหญ่มากนะสามารถทำสลิงขาดได้ โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกตาหนึ่งฮะโอ้อันนี้ก็แปลกๆ อันนี้มันบิดมาทางนี้เลยนะจริงๆผมดักไว้ฝั่งนี้นะครับ มันลอยมาฝั่งนี้เลย สรุปมันคือตัวอะไรที่มากิน ผมดักไว้ข้างในนี้นะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับ เผื่อว่ามันจะกิน โอ้แต่เหยื่อผมนี่คือหลุดออกมาข้างนอกเลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตานี้เหยื่อยังเหลือนะครับ อ่ะผมจะดักไว้แทนตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ ผมจะดักไว้แทนตรงนี้ อ่า ขอใหม่นะผมอยากเห็นตัวจริงๆนะคือสลิงมันขาดไปเลย แสดงว่ามันต้องตัวใหญ่มากนะเป็นปลาปีศาจของจริงเลยสามารถทำเบ็ดของผมเนี่ยบิดขาดได้นะ โอเค ไปเดี๋ยวเรา ไป ดูอีกสระหนึ่งนะครับซึ่งยังเหลือตาเบ็ดอีกสามตาดูซิว่ามันจะติดหรือเปล่า ผมดักไว้ตรงนู้นอีกสามตานะมาเดี๋ยวเราไปดูกัน ไม่ได้มีอะไร ผิดปกติ เหยื่อหมด เหยื่อหมด โอเคนะผมพลาดเองนะที่ ปล่อยไว้นานเกินไปนะมันกินมันติดแต่ มันหลุดนะอันนึงเนี่ยสลิงขาดไปเลยนะส่วนอีกอันนึงเนี่ย ก็หลุดไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับคือขึ้นบกแล้วก็ข้ามไปอยู่อีกฝั่งนึงเลยแล้วก็ที่เหลือก็เหยื่อหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเหยื่อก่อนแล้วก็ มาวางใหม่นะยังไงผมก็จะต้องเอาตัวให้ทุกคนดูให้ได้นะครับไป เรากลับไปเอาเหยื่อแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ใหม่นะ ไปลุยกัน เอาละครับตอนนี้นะก็ มันมืดแล้วนะหลังจากที่เราไปตรวจเบ็ดแล้วก็มันติดมันขาดนะผมก็เอาเหยื่อไปใส่ใหม่แล้วก็รอจนกลางคืนแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะหวังว่ามันจะติดนะปะ นี่เลยฮะสระน้ำมันอยู่ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ อ่า พอมันมืดปุ๊บมันก็ มองไม่ค่อยเห็นทางนะ ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนละ อืม นี่ฮะตาแรก นี่ ผมย้ายนะ ผมก็ย้ายจากตรงนู้นแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ มันติดไหม โอ้ โอ้นี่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 ติดฮะ โอ้ นี่เห็นไหมฮะ ปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย นี่ อันนี้คือปลาตูหนานะครับนี่ ดูฮะ ว้าว อือหือ มันม้วนแบบ ม้วนติดไปหมดเลยนะครับ นี่ เอาจริงๆนะครับ รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ย มันเหมือนกับปลาสะแงะมากๆเลย เห็นไหมฮะ มันเหมือนกับปลาสะแงะไม่มีผิดเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวสีเทาๆดำๆแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ ยังไม่ได้ตัวใหญ่มากนะฮะแต่มันสามารถตัวใหญ่ได้มากกว่านี้อีก ว้าวแค่เบ็ดตาแรกก็ติดเลยนะ ลักษณะของมันเหมือนปลาสะแงะทุกอย่างครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ปลาสะแงะแค่นั้นเองนะครับ นี่นี่คือปลาตูนาโอเคยังเหลือเบ็ดตาอื่นอีกนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปเช็คดู ว่ามันจะติดอีกไหม อ่าตาแรกติดเลยปลาปลา อันนี้คือตาที่สองฮะ โอ้ อันนี้มันยังไม่กินเลย เหยื่อยังอยู่นะครับ ขว้างไป ตานี้มันเคยขาดโอ้เหยื่อยังอยู่นะ มองเห็นเหยื่อเลย โอเค ฝั่งนี้อีกตาหนึ่งฮะ อ่า ฝั่งนี้มันยังไม่กินนะครับ วางไว้ที่เดิม นี่ ว้าว เราตกได้ตัวหนึ่งนะไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ก็ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับนี่ ไซส์กำลังน่ากินเลยนะ หน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับปลาไหลไฟฟ้าไม่มีผิดเลยนะครับนี่ เพียงแต่ว่ามันไม่มีไฟฟ้าแค่นั้นนะ อ่าแล้วก็ดูฮะมันมีครีบตรงนี้ นี่ฮะมันมีครีบอยู่ก็เลยทำให้เรามั่นใจว่ามันคือปลานะมันไม่ใช่งูนะครับนี่ โอ้ยังกับปลาดุกเลยปลาดุกก็ไม่ใช่ปลาไหลก็ไม่เชิงนะครับ นี่ โอเค ก็ ผมจะเอากลับไปยังที่พักนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ จะเอาไปทอดกินนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ผมก็มาเก็บเบ็ดที่เหลือนะดูซิว่ามันจะยังติดอยู่หรือเปล่าแต่เมื่อคืนนี้ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ มา ทางนี้ยังเหลืออยู่นะฮะ ได้เพิ่มอีกสักตัวไหม ผมอยากเห็นไอ้ตัวที่ ตาเบ็ดมันขาดหายไปนะครับว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนสามารถทำสลิงขาดได้นะ ก็ อาจจะใกล้เคียงกับปลาสะแงะเลยนะครับเพราะว่าถ้าตัวไม่ใหญ่จริงเนี่ย น่าจะไม่สามารถที่จะทำให้ สลิงขาดได้นะครับ เฮ้ยอันนี้ติด ติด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  ติดนะครับเห็นหัวเลยเห็นไหมฮะ เห็นหัวเลย ติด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  <laughs> แต่ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากนะครับ ดูสิฮะ ว้าว ตัวเล็กมากเดี๋ยวผมจะ หาวิธีปล่อยมันไปนะครับเราจะเอาแค่ตัวใหญ่นะ ไม่รู้ว่า ปล่อยมันไปแล้วมันจะยังรอดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยหาวิธีปล่อยมันไปนะฮะแต่มันตัวเล็กมากเลยดูครับ อ่า ตัวแค่นี้นะตัวเท่าปลาไหลเอง ตัวเท่าปลาไหลธรรมดาเองนะครับตัวเล็กมาก โอเค เดี๋ยวจะลองหาวิธีปล่อยมันดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันมันน่าจะไม่รอดแล้วนะ มันกลืนไปลึกมากนะครับก็ น่าจะช่วยไม่ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา กลับไปที่หน้าหาดแล้วก็เอาปลาที่เราได้มาเอาไปปรุงให้มันสุกแล้วก็กินกันนะครับป่ะ อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้นะผมก็จะเอาปลาตูหนาที่เมื่อคืนนี้นะเมื่อวานนี้ผมไปล่ามาได้เนี่ยเอามาทอดนะครับโดยผมเลือกใช้นี่เลยครับน้ำมันองุ่นนะสาเหตุที่ผมเลือกใช้น้ำมันองุ่นเพราะว่าเขามีคอนเซปต์ดีที่สุดคือการใส่ใจนะครับใส่ใจคุณภาพใส่ใจสุขภาพใส่ใจรสชาติแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ มาเดี๋ยวเราลงเทน้ำมันไปเลยนะครับแล้วก็ ผมก็จะเอาปลาตูหนานะครับมาทอดนี่เทไปหมดขวดเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะหมดขวดเลย มาเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนี่ฮะ มาดูวัตถุดิบของผมนะ นี่ นี่ก็คือปลาตูหนาที่ เมื่อคืนนี้นะครับผมไปล่ามาได้นะนี่ผมก็หั่นให้มันเป็นบ้างๆแบบนี้นะครับเพื่อเวลาทอดแล้วมันก็จะกรอบนะแล้วก็ได้ปูดำมาด้วยตัวหนึ่งนี่เห็นไหมฮะปูดำ ก็จะเอาปูดำมาทอดด้วยนะจริงๆปูดำเนี่ยผมจับได้หลายตัวเลยนะครับแต่เอามาแค่ตัวเดียวนะ ไปโอเครอน้ำมันเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลาตูหนาของเรากัน ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยเหมือนกับปลาสะแงะไม่มีผิดเลยแต่รสชาติเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับก็อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะรู้ว่ารสชาติของมันเนี่ยจะเหมือนกับปลาสะแงะที่บ้านผมหรือเปล่านะครับนี่ นี่ปลาตูหนานะ โอ้ โอ้ ปูก็ทอดไปเลยนะครับ โอ้ ว้าวปูเปลี่ยนสีเร็วมาก ดูฮะ นี่ เปลี่ยนสีเลย เนื้อปูน่าจะสุกแล้วนะครับผมจะเอาปูออกมาก่อนโอ้ เพราะว่า ปูเนี่ยมันสุกง่ายกว่านะครับเนื้อมันไม่เหมือนกับเนื้อปลา ผมจะทอดเจ้าปลาตูหนาต่อไปสักพักหนึ่งแต่เอาปูออกมาก่อนนะครับ แล้วผมว่าน่าจะสุกแล้วนะเจ้า ปลาตูหนาผมไม่อยากให้มันสุกเกินไปนะหรือว่ากรอบเกินไปเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่เหลือรสชาติให้ผมรู้ว่ามันเหมือนกับปลาสะแงะหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเอาแค่ กรอบๆแต่ไม่ถึงกับแห้งมากนะครับ โอ้ ได้แล้วเรียบร้อย ปลาตูหนาพอทอดเสร็จนี่มันตัวเล็กลงเยอะเลยนะ แล้วก็ปูนะครับโอเคเดี๋ยวไปหาทำเลดีๆแล้วก็นั่งกินกันนะ อ่ามาเอาละครับ มาหาทำเลดีๆแล้วก็ นั่งกินเลยนะครับนี่นี่ก็คือ ปลาตูหนาที่เป็นปลาตูหนาจริงๆนะครับไม่ใช่ปลาสะแงะนะหลายคนอาจจะสับสนว่าปลาตูหนากับปลาสะแงะเนี่ย เป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่าจริงๆแล้วมันคนละชนิดกันนะครับปลาตูหนาเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำๆเทาๆหน่อยนะส่วนปลาสะแงะเนี่ยมันจะออกเป็นตัวสีเหลืองๆดำๆนะมันจะมีลวดลายที่แตกต่างกัน แล้วก็ปลาสะแงะเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่านะครับ มา นี่ครับปูเราก็เปิดกระดองไว้เรียบร้อย นี่เลยแล้วก็ ผมเอาน้ำจิ้มมาด้วยนะ อ่าน้ำจิ้มพริก ราดไปเลย อือหือ อือหือคลุกน้ำจิ้ม เรียบร้อยนะครับมา เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยไอตัวที่ผมอยากรู้มากที่สุดก็คือไอตัวนี้นะ เจ้าปลาตัวนี้เนี่ยมันคือปลาตูหนาแล้วก็มีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆว่ามันคือชนิดเดียวกับปลาสะแงะนะเดี๋ยวผมจะมาชิมดูว่ารสชาติมันเหมือนปลาสะแงะหรือเปล่า ดูครับเนื้อฉ่ำๆ อืม มีความคล้ายกันมากเลยนะครับ อืม หนังของมันก็เหมือนกัน เพราะว่า หนังของปลาสะแงะกับปลาตูหนาเนี่ยมันจะหนาๆนะ เวลาเรา กินเนี่ยมันจะมีความกรุบๆนะครับ อือหือ อือหือสุดยอด มันเหมือนกับว่า เรากินเนื้อปลากับหมูกรอบไปด้วยกันเลยนะ มันจะมีความกรอบๆของหนังอยู่ อืม รสชาติใช้ได้นะอร่อยเลย อืม มา เดี๋ยวเรามากินปูกันด้วย นี่ อือหือ นี่น้ำเนื้อปู อ่า อร่อยนะแต่ผมชอบเนื้อปลามากกว่า อือหือ อืม ถือว่า รสชาติใกล้เคียงกันนะครับแต่ อันนี้เนี่ยผมทอดแห้งไปหน่อยนะครับ ก็เลย จับสัมผัสทั้งหมดไม่ได้ว่ามันเหมือนกันมากขนาดไหนนะครับแต่ โดยรวมแล้วหนังเหมือนนะครับ เนื้อก็ใกล้เคียงกันนะครับ เป็นการกินเนื้อปลาตูหนาครั้งแรกนะครับ สำหรับผมถือว่าเนื้อปลาตูหนาก็ โอเคเลยนะครับโอเค ไม่ได้เลวร้ายนะครับคือกินได้เลย อืม นี่นะครับโอ้ กินคนเดียวไม่สามารถที่จะกินหมดจริงๆนะครับก็คือ ปูตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับปลา ตูหนาตัวหนึ่งเนี่ยคือ อาจจะต้องใช้สักสองสามคนช่วยกันกินถึงจะหมดนะครับ ผมคนเดียวเนี่ยผมไม่สามารถที่จะกินหมดได้เลย เนื้อปูก็อร่อยนะครับเนื้อปูก็อร่อยมาก อืม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณน้ำมันองุ่นมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ บ๊ายบายไปละ